เลยผมปลื้มมาก
ปลื้มเลยนะ
ข้าวสวยมากเลย
ก็ดูข้าวครับเป็นสีเขียวมาแล้วไม่มีสีเหลืองของข้าวดีด
ๆครับ
ข้าว 21วัน
แล้ว ครับเติบโตดีมากเลย
พันธุ์ข้าวตองแปดด้วยนะ
ครับตองแปดแค่21วันนะครับดูแต่การแตกกอดี
อืม
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่บ้านน้ำอ่างนะครับอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาติดตามผลงานสารย่อยสลายตอสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับแปลงนาของคุณลุงทวีนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับลุงกันนะครับว่าในรอบนี้
ค่ะ
หว่านข้าวลงไปเนี่ยเห็นข้าวดีดเหลืออยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้าวอายุได้21วันวันนี้นะครับ
ค่ะ
100%ก็เหลืออยู่ 10% แล้วครับ
ตอนนี้นะครับ
รอบนี้คือปลื้มเลยลุง
ครับปลื้มใจแล้วครับ
คือเหลือบางเลยนะลุง
งวดนี้ปลื้มเลยผมปลื้มมาก
ปลื้มเลยนะ
ข้าวสวยมากเลย
ก็ดูข้าวครับเป็นสีเขียวมาแล้วไม่มีสีเหลืองของข้าวดีด
ๆครับ
ข้าว 21วัน
แล้ว ครับเติบโตดีมากเลย
พันธุ์ข้าวตองแปดด้วยนะ
ครับตองแปดแค่21วันนะครับดูแต่การแตกกอดีแค่ 20กว่าวัน
อืม ไหนลุง
เนี่ยครับ
แต่ก็ดีอยู่นะ
ใช่ แต่ทุกต้นนะครับนี่ดู นี่ครับ การแตกกอแล้วดูลำต้นครับ
อืม
ลำต้นเขาจะแบนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับตัวตองแปดจะแตกกอช้านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนเล็กๆใบเขาจะโค้งลุงสังเกตนะต้นเล็กใบโค้ง พอ20วันขึ้นไปใบเขาจะเริ่มตั้ง แล้วก็ลำต้นจะเริ่มแบนใหญ่
อืม ค่ะ
เดี๋ยวพอ30วันเนี่ยตรงนี้จะเริ่มนูนขึ้นมาลงคือท้องเริ่มเป็นสาวเริ่มท้อง นะครับก็จะแตกกออยู่ประมาณนี้นะครับตัวตองแปด อายุน้อยแค่ 80 วัน
ร้อยถัง อายุน้อยร้อยถัง
ครับผม
ผลผลิตดีนะคะ แล้วเหมาะกับอากาศไหนลุง
ชอบอากาศเย็นครับ แต่จริงๆเขาทำได้ตลอดทั้งปีแต่ฤดูที่เขาชอบที่ได้ผลผลิตสูงก็ฤดูนี้ครับอากาศหนาว
อืม ก็คือเหมาะเหมาะเลย
ชอบหนาว ไม่ออกคาคอนะครับตัวตองแปด
นี่ค่ะทุกคนสวยงามทั้งแปลงเลย
อันนี้แตกแน่นหมดเลยนะอย่างที่ลุงบอกว่าบางๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มแน่นหมดแล้ว
อ่า แน่นตึ๊บเลย
ใช่แล้วสีข้าวรุ่นนี้สวยมากเลย
ข้าวแค่ 21วัน ถือว่าสมบูรณ์ดีมากเนาะ
ครับ
ประทับใจไหมคะลุง
ประทับใจครับ
ข้าวดีดก็หาย
หาย
ข้าวก็สวยงาม
ครับผมแต่ก็ดี
แต่ก็ดีปลื้มสุดๆเลย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะทุกคนอยู่ที่บ้านน้ำอ่าง
ครับบ้านน้ำอ่าง
อำเภอตอนนะครับ
อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะคุณลุงทวีมีเบอร์ไหมคะ
มีครับ 097-059-5137
ค่ะ
เบอร์โทรมาได้ครับ
ก็คือติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
ครับผม
เพราะเมื่อก่อนแปลงนี้คือข้าวดีดเยอะมาก
เยอะมาก
มหาศาลเลย
ครับผม
ตอนนี้ข้าวดีดหายไปแทบจะไม่เห็นแล้วเนาะ
หายไป ครับผม
ตอนนี้รุ่นนี้เหลือบางมากแล้วครับ
ค่ะ อ่า
ก็สู้มา 3รุ่น
ดูเผินเนี่ยดูเผินเนี่ยใครก็ว่าไม่มีข้าวดีด
ใช่ใช่
เออ ปลื้มเลยแบบนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ
ครับผม
คู่หูตองแปดช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาค่ะท่านใดมีปัญหานี้นะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ